อยากจะให้ท่านช่วยขยายความศีลห้าที่ทำยังไงถึงเราจะรักษาให้บริสุทธิ์ ได้ได้สมบูรณ์แต่ว่าในใจที่มีที่ไม่ค่อยมั่นใจคือสองข้อค่ะคือข้อแรกคือศีลข้อหนึ่งที่ไม่ให้ฆ่าสัตว์แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าสมมติเรามีหมาแล้วเราแบบว่าเหมือนเลี้ยงดูไม่ดีทำให้เขา เหมือนกับหรืออยู่ในที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะผิดศีลข้อหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็อีกอันนึงอีกข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจก็คือเป็นศีลเรื่องมุสา คือถ้าเราไม่โกหกแน่ๆแต่ว่ารู้สึกว่าข้อนี้จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่บางที เหมือนเหมือนอยากจะให้ท่านช่วยขยายความให้ชัดเจนเพื่อเพื่ออย่างอย่างวันนี้หนูก็ถือศีลอุโบสถแต่ว่ามีความรู้สึกว่าศีลข้อหนึ่งกับข้อข้อที่เกี่ยวกับมุสานะคะบางทีถ้าเราไม่ระวังให้ดีมันอาจจะพลาดได้อะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอเคข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตส่วนการ เลี้ยงสุนัขเลี้ยงไม่ดีเนี่ยอันนี้เป็นการ เบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนสัตว์ซึ่งยังไม่ได้ถึงขนาดลงมือฆ่ามันก็ก็แค่ทำให้ศีลมันด่างพร้อยไม่ได้ขาดนะเข้าใจนะไม่ได้ขาด อ่าไม่ได้ขาดทำให้ศีลมันด่างพร้อยแล้วนั่นเองเราไปเบียดเบียนเขาอะไรเงี้ยนะ เบียดเบียนเขา ไอ้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหมายถึงว่าลงมือเชือดคอฆ่าฟันให้วิญญาณก็หลุดจากร่าง ให้จิตวิญญาณก็หลุดจากร่างนั่นน่ะถึงจะ ก็จะมีก็จะมีอยู่นะก็จะมีก็จะมีแบบว่าคล้ายๆกฎหมายเลยว่าคิดจะฆ่าลงมือฆ่าฆ่าสำเร็จอย่างเงี้ยอ่า หรือแม้กระทั่งอย่างศีลข้อสามเนี่ยพระเจ้าท่านละเอียดมากเลยนะ ศีลข้อสามเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะอ่าอย่างเป็นกิ๊กกันเนี่ยสมมติแค่คบหากันอย่างเงี้ย โอเคนอกใจมีละไปกินข้าวไปดูหนัง นอกใจจับมือถือแขน มีการกอดการจูบกันแล้ว บางคนก็ใจผิดคิดว่าผิดศีลข้อสามไม่ได้มาพูดไม่ได้มาพูดยุยงให้ให้มีกิ๊กมีอะไรเพราะว่าพวกเราอยู่ตรงนี้มีศีลธรรมกันแล้ว แต่พูดให้ฟังว่าไอ้ความเข้าใจคนทางโลกคนทางธรรมเนี่ยทางธรรมะเนี่ยมันคนละเรื่องกันไอ้ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ผิดศีลข้อสามศีลข้อสามแต่ผิดต่อเมื่อล่วงละเมิด ล่วงละเมิดถ้าพูดกันตรงๆเลยนะก็คือต้องมีการสอดใส่อวัยวะ นะ ถึงจะเรียกว่าผิดศีลข้อสาม นะผิดศีลข้อสามแต่มันก็การเป็นมีกิ๊กต่างๆก็ทำให้ศีลมันพร้อยแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดผิดถึงขนาดขาด ศีลข้อสี่ก็เหมือนกันคนเข้าใจผิดคิดเยอะกันเยอะมาก ศีลข้อผิดเนี่ยศีลข้อสี่เนี่ยมันจะผิดต่อเมื่อมีเจตนาที่จะโกหก กล่าววาจาโกหก แล้วการโกหกไม่เป็นผลสำเร็จเหมือนกฎหมายเลย แต่การพูดจาเสียดสีบ้างพูดจาหยอกล้อเล่นบ้างอันนี้เป็นอกุศลกรรมบทสุด เป็นอกุศลเรื่องวจี วจีทุจริต วจี เรื่องวาจาอกุศลกรรมบท คนละ อกุศลกรรมบทเนี่ยมันจะละได้ต่อเมื่ออนาคามีนะ โสดาบันเนี่ยยังพูดจาหยอกล้อเล่นได้นะพูดจาตลกได้อะไรได้ แต่อกุศลกรรมเนี่ยมันละเอียดลงไปเนี่ยพูดจาเสียดสีต่างๆเนี่ย มันละได้ชั้นอนาคามี ดังนั้นเนี่ยชั้นคนทั่วไปเนี่ยศีลข้อสี่เนี่ยต้องโกหกอย่างเดียวและเจตนาโกหกด้วย นะถึงจะผิด ดังนั้นการพูดจาเสียดสีบ้างพูดจาหยอกล้อตลกโปกฮาบ้างยังไม่ผิดศีลข้อสี่นะนะ อย่างมีเรื่องเล่านะ มีพระรูปหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนนะพระรูปหนึ่ง กำลังปัดกวาดลานวัดอยู่ แล้วก็โจรผู้ร้ายนั้นก็หนีมาทาง ทางนั้นนึกภาพนะท่านยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็โจรผู้ร้ายก็วิ่งผ่านไปหลบอยู่ข้างหลังป่ามั้ง ตำรวจก็วิ่งตามมา ถามว่า หลวงพ่อหลวงพ่อเห็นผู้ร้ายบ้างไหม เนี่ยมันวิ่งมาทางเนี้ย หลวงพ่อจะทำยังไง ถ้าบอกว่าเห็น ไอ้ผู้ร้ายก็เป็นไงโดนจับ นั่นก็เออมันเบียดเบียนสัตว์นะ เบียดเบียนสัตว์ไปก่อกรรม แต่ถ้าบอกว่าไม่เห็น ก็เป็นไง โกหกอ่ะ เนี่ย ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เกิดปฏิภาณขึ้นมาว่า แต่ท่านก็ขยับตัวไปอีกฝั่งนึงไปอยู่ตรงนี้ ท่านก็บอกว่าขณะที่อาตมายืนอยู่ตรงนี้น่ะ อาตมาไม่เห็น เข้าใจยัง ท่านไม่โกหกเลยนะและท่านก็ไม่ได้ทำร้ายโจรผู้ร้ายด้วยท่านขยับตัวไปยืนอีกมุมหนึ่งแล้วท่านก็บอกว่าขณะที่อาตมายืนอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็นแต่ถ้าอาตมายืนที่เดิมเนี่ย อาตมาก็ต้องตอบว่าเห็นเข้าใจยัง หลวงพ่อก็เลยขยับตัวไปยืนอีกมุมหนึ่ง เราบอกว่าขณะที่อาตมายืนอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็นนะ อ่า อันนี้ไม่โกหกแล้วไม่โกหกถามว่าโกหกไหมล่ะ ก็บอกขณะอาตมายืนตรงนี้ ทีนี้เรื่องศีลเนี่ย เรื่องศีลเนี่ย เคยแสดงธรรมไปว่าการบัญญัติศีลของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบัญญัติจากหนักไปหาเบา ฆ่าสัตว์นี่หนักมากเลยนะลักทรัพย์รองลงมา ประพฤติผิดในกามข้อสามเป็นกลางมุสาเนี่ย เบาละ กินดื่มสุรานะข้อสุดท้ายเนี่ยเบา แต่ทำไมเรามองว่าดื่มสุราหนักเพราะอะไรนะ คนกินเหล้าเนี่ยตกนรกเพราะอะไรกินทุกวันไง กินทุกวันกลายเป็นอาจินกรรม พระเจ้าบอกว่าศีลเนี่ยเราทำผิดได้แต่อย่าทำเป็นอาจิน เข้าใจไหมไอ้กินเหล้าทุกครั้งในไปงานปาร์ตี้อะไรบ้างก็มีแต่เราไม่ได้เป็นอาจิน กินได้ อ่ากินได้แต่พอกลับบ้านมาแล้วก็ อะไรสมาทานศีลเราใหม่ ศีลเราครบแล้ว ก่อนนอน พระบางรูปก็สอนถูกนะว่าก่อนนอนนี่สมาทานศีล นะเราไปศีลบริบูรณ์นะอ่าถ้าตายไปขนาดนั้นก็ก็มีศีลท่านไป เข้าใจนะเรื่องศีลนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ค่ะแล้วแล้วแล้วขออนุญาตถามเพิ่มในความสงสัยเออก็คือคำว่าศีลด่างพร้อยนี่คือ
ไม่ได้ขาด
ไม่ผิดศีลไม่ได้ขาด
ไม่ ไม่ได้ขาด
แต่ไม่ควรทำใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ควรทำมันมันแค่ด่างพร้อยเท่านั้นเองอะแต่มันเหมือนผ้ามันไม่ได้ขาดถึงขนาดใช้ไม่ได้มันแค่ด่างพร้อย ไม่ได้ผิด
แล้วแล้ว ค่ะโทษค่ะ อ๋อไม่ได้ผิดค่ะ
อืม
คราวนี้อยากจะเออไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้าเออมีบัญญัติอะไรเกี่ยวกับเออการรู้คุณคนหรือเปล่าคะ ท่านพูดถึงการเออเหมือนกับว่า เออคือคือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมือนกับเคยจะถูกสอนมาว่าการกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอันนี้นี่คือควรจะเออถ้าถ้าเป็นพุทธศาสนาสนิกชนเนี่ยควรทำควบคู่ไปกับศีลห้าหรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่าจริงๆศีลห้าคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมอะค่ะ
คือคือศีลเนี่ยมันเป็นเป็นเพียงเป็นแค่สติอย่างหยาบ เป็นสติว่าห้ามนะอย่านะอย่านะอย่านะอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ไอ้ความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยมันเป็นคุณธรรม พระเจ้าสอนทุกอย่างนะท่านสอนว่าไงรู้ไหมท่านบอกว่าความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี นั้นจะดูคนดีไม่ดีดูที่ความกตัญญู ดูที่ความกตัญญูนะ ความกตัญญูเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นไหม ถ้าคนที่ถ้าเป็นคนดีนะ เป็นคนดีเนี่ยจิตใจดีจริงเนี่ย ความกตัญญูเนี่ยเป็นของคู่ใจ โดยที่ไม่ต้องไปถือแบบศีล ศีลเนี่ยเราต้องคอยถือมาถึงบอกว่าถือศีลไงอ้าวศีลขาดศีลขาด แต่ความกตัญญูนะถ้าจิตใจเราดีนะ มันจะมาของมันเอง อย่างพระสารีบุตรเนี่ยจิตใจท่านดีนะ ท่านกตัญญูกับพระอัสสชิมาก ท่านต้องรู้ว่า คืนนั้นเนี่ยพระอัสสชิอยู่ที่ไหนท่านจะไม่นอนหันเท้าไปทางนั้นท่านจะนอนหันศีรษะไปทางพระอัสสชิเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของคนดีมัน คือจิตใจพอดีแล้วเนี่ยความกตัญญูเนี่ย มันมาพร้อมกับจิตเองแต่ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคอยระวังคอยถือคอยต่างๆนี้อยู่ อ่าต้องแยกกันต้องแยกให้ถูกเขาถึงบอกว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายคนดีจิตใจคนที่ดีก็จะมีความกตัญญู พระเจ้าบอกว่าให้ดูคนดีไม่ดีให้ดูที่ความกตัญญู
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เออแล้วมีสงสัยเออพอดีว่าพอมาถึงตรงนี้หนูสงสัยอีกเรื่องนึงอะค่ะว่า เออท่านเคยพูดว่าถ้าคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้แต่ถ้าเป็นแค่ แบบเหมือนกับว่าไม่ใช่ลูกแล้วแล้ว เออมันจะเกี่ยวมันมันมันจะมีโทษที่ไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะ คือคือ
ไม่ใช่ลูก
คือคือไม่ ไม่ใช่เป็นพ่อแม่ที่เกิดเขามาค่ะคือไม่ได้คำว่าพ่อแม่ที่บอกว่า
อ๋อพระเจ้าท่านหมายถึงพระพ่อแม่ที่ทำให้เกิดมา ทำให้เกิด
ถ้าถ้าถ้ามีคน
แม่ก็คือแม่ที่ท้องพ่อก็คือพ่อที่ทำให้แม่ท้อง
อืม ค่ะ อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดไปฆ่าคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ที่เกิดเรามาเนี่ยเออกรรมก็คือจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถือไม่ถือเป็นอนันตริยกรรมไม่ถือ
อืมค่ะ
แต่การทำนี้อันตรายนะเดี๋ยวก็ค่อยแพ้อ้าวฆ่าพ่อแม่บุญธรรมไม่
ค่ะ
ไม่ไม่หนักเดี๋ยวอันตรายแต่จริงมันก็หนัก
แต่เขาก็ต้อง
แต่ว่า
ค่ะได้รับกรรมเหมือนกันค่ะ
ไม่ ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่หนักเหมือนอนันตริยกรรมไงอนันตริยกรรมคือห้ามบรรลุธรรมห้ามบรรลุธรรม
ค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุสาธุ